สติเป็นที่แล่นไปสู่ วิมุตติใช่ไหมครับ
อ่าฮะ อืม
แล้วก็พระพุทธเจ้าตรัสต่อไปอีกว่าวิมุตติเป็นเครื่องแล่นไปสู่นิพพาน
อืม
แต่ผมงงตรงวิมุตติแล่นไปสู่นิพพานเพราะตอนแรกผมเข้าใจว่าวิมุตติญาณทัศนะตั้งอยู่ในวิมุตติแล้วเป็นอสังขตะ
อืม
แต่คราวนี้พอพระพุทธเจ้าพูดอย่างนี้ผมก็เลย งงว่าวิมุตติที่แล่นไปสู่นิพพานเป็นยังไงกันแน่ครับ
อืม สติเนี่ยเป็นเหตุ ให้มันเกิดการหลุดไงให้เกิดการหลุดพ้นขึ้นมา ถ้าเรามีเวลาเรามีสติปุ๊บเนี่ย มันจะเห็นการเกิดการดับทันทีเลยใช่ไหม
ครับ
มันจะทำให้เกิดการไม่มีการตั้งอาศัยปกติจิตจะไปตั้งอาศัยในอารมณ์ใช่ไหม
ครับ
แต่พอเรามีสติปุ๊บเนี่ยมันจะดึงกลับไปอีกอารมณ์หนึ่งทำให้เกิดการหลุดไง วิมุตติเนี่ยคือหลุดพ้นจิตหลุดจากการตั้งอาศัยในขันธ์ทั้งสี่ เนี่ยการหลุดเมื่อหลุดแล้วจึงมี ญาณอย่างรู้ว่าหลุดพ้นแล้ว ไอ้ตัวญาณอย่างรู้ตัวเนี้ยนะ สภาพเนี่ยคือนิพพานหรือวิมุตติญาณทัศนะที่จะรู้ตรงนี้อีกทีหนึ่ง อย่างเนี้ยตรงนี้ยากนิดหนึ่งค่อยๆไข้ควร
ครับผม พอเข้าใจครับเพราะว่าผมเข้าใจเรื่องที่สติแล่นไปสู่วิมุตติแต่พอจากวิมุตติไปสู่นิพพานผมก็เลยงงว่าเอ๊ะมันยังไงอะ
ปรับนิดเดียวคือ
แต่ตอนนี้เข้าใจครับ
วิมุตติเนี่ยคือการหลุดจากการที่จิตไปตั้งอาศัยในลมหลุดออกมา ซึ่งไปดูในพระสูตรนี้เสริมได้ที่พระเจ้าตรัสเรื่องของถ้าราคะในรูปธาตุเวทนาธาตุสัญญาธาตุสังขารธาตุวิญญาณธาตุเนี่ยเป็นสิ่งที่ภิกขุละได้แล้วเนี่ย อารมณ์สำหรับวิญญาณก็ขาดลงวิญญาณก็ไม่มีที่ตั้งอาศัยหลุดพ้นไปเพราะไม่สามารถปรุงแต่งรูปนามขึ้นมาได้เนี่ยใช่ไหม หลุดพ้นเนี่ยนะก็คือการที่จิตหลุดจากการตั้งอาศัยในอารมณ์เพราะหลุดพ้นก็ตั้งมั่นสภาพตั้งมั่นเนี่ยคือสภาพที่ รู้การหลุดพ้นอีกทีหนึ่ง อย่างนี้ เพราะตั้งมั่นก็ยินดีในตนเองเพราะยินดีในตนเองก็ไม่หวั่นไหวสภาพตั้งมั่นเป็นผู้ยินดีในตนเองและก็จะอยู่ในสภาพของความไม่หวั่นไหวไม่มีการมาการไปเพราะเป็นสภาพของสุญญตาอย่างนี้เมื่อไม่หวั่นไหวย่อมปรินิพพานเฉพาะตนสภาพเนี้ยเป็นสภาพที่ปรินิพพานคือดับเย็น หมดความยึดมั่นอุปทานในขันธ์ทั้งห้า เห็นการหลุด ออกมาจากการตั้งอาศัยของจิตกับนามรูปละ อย่างเนี้ย
สาธุครับอาจารย์ขอบคุณครับ
ขอโอกาสต่อเนื่องครับ ในส่วนของการหลุดพ้นเมื่อสักครู่นี้ก็คือว่า ตัววิญญาณเนี่ยหลุดพ้นจาก ขันธ์ทั้งห้าหลุดพ้นใช่ไหมครับ
ขันธ์ทั้งสี่ ขันธ์ทั้งสี่
ขันธ์ทั้งสี่
ใช่
ก็คือ มันหมดตัณหาอุปทานใน
ไม่
ขันธ์ทั้งสี่
ใช่มันไม่เข้าไปตั้งอาศัย
พอหลุดพ้นก็จะเห็นตัววิญญาณชัดเจน เข้าใจอย่างนี้ถูกไหมครับ
ใช่เห็นวิญญาณชัดเห็นขันธ์ทั้งสี่ชัดเห็นขันธ์ห้าชัดเลย รู้ว่า ขันธ์ห้ากับเราผู้สังเกตเนี่ยไม่ใช่ตัวเดียวกันละชัดละตรงนี้
ผู้ที่เห็นชัดอย่างนี้อีกทีหนึ่งเนี่ยคือ
วิมุตติญาณทัศนะ
ไม่ใช่ขันธ์ห้านี้มันคือวิมุตติญาณทัศนะ
ใช่
จังหวะที่ วิญญาณหลุดออกมาจากขันธ์ทั้งสี่หมดตัณหาหมดอุปทานเนี่ย แล้วก็เห็นตัววิญญาณ จริงๆซึ่งพระเจ้าบอกว่า วิญญาณเนี่ย เป็นตัวที่บริสุทธิ์
นะฮะ
วิญญาณแท้ๆจริงๆคือบริสุทธิ์
อือฮึ
แต่มันเศร้าหมองเพราะอุปกิเลสที่จรมา
อือฮึ
เมื่อมันหมดอุปกิเลสแล้วก็จะเห็นความบริสุทธิ์ของวิญญาณ
อือฮึ
แต่ไม่ใช่วิญญาณเนี่ยหรือจิตเนี่ยหลุดเข้าไปอยู่ในนิพพานอย่างนั้นไม่ใช่ถูกไหมครับ
ไม่ใช่ ไม่ใช่ถูกต้อง
เราแค่เห็นมันแยกออกจากกันขันธ์ห้าแยกออกจากกัน
ใช่ ใช่
ไม่วิญญาณไม่ตั้งอาศัยในขันธ์ทั้งสี่
ใช่ ใช่
แล้วก็ จังหวะนี้คือจังหวะที่วิมุตติญาณทัศนะนะเป็นผู้เห็นพอดี
ใช่
เมื่อวิญญาณหลุดออกมาจาก ขันธ์ทั้งสี่แล้ว หมดอุปกิเลสแล้ว
อืม
วิญญาณเองก็จะ ตั้งอยู่ไม่ได้
ใช่ อืม
วิญญาณก็จะดับไปในที่สุดใช่ไหมครับ
อืมใช่ วิญญาณก็ไม่ไปตั้งในขันธ์ทั้งสี่ เมื่อไปไม่ไปตั้งในขันธ์ทั้งสี่เนี่ย วิญญาณอาศัยเกิดได้เพราะอะไรเพราะนามรูป นามรูปอาศัยเกิดได้เพราะวิญญาณ ดังนั้นเท่ากับว่า รอยแดดเนี่ยมันไม่มี นะวิญญาณก็ไม่ปรากฏ
ครับ
นะ มันก็เป็นขันธ์เพียวๆของมันอย่างเนี้ย สิ่งสิ่งหนึ่งก็รู้จักขันธ์ห้ารู้ว่าตัวมันไม่ใช่ขันธ์ห้าทันทีอย่างนี้
ก็ เมื่อวิญญาณไม่ตั้งอาศัยนามรูปแล้วเนี่ย ตัววิญญาณเองก็ตั้งอยู่ไม่ได้ก็ต้องดับไป นามรูปก็เท่ากับดับไปเหมือนกัน
อ่าฮะ ใช่
แล้วตัว
โยม
วิมุตติญาณทัศนะก็ตั้งมั่นอยู่อย่างนั้น
ใช่ โยมนฤเบศช่วยขยับมาทางซ้ายนิดได้ไหม
แล้ว
ทางซ้ายของนฤเบศ มันตกขอบจอมันไม่เห็นหน้าอยู่เห็นเสี้ยวเลยโอเคได้ละ
ครับ ครับ เห็นครึ่งหนึ่ง
อ่า
ครับ ก็ตัวนั้นคือนั่นคือเราจะสามารถสัมผัสวิมุตติญาณทัศนะได้จริงๆตอนนั้น
ใช่
แล้วก็ความเป็นสัตว์ไม่มีแล้วหายไปแล้ว
อืม
ก็ไม่เรียกสัตว์แล้วไม่เรียกสัตตานังแล้ว
อืม
ก็คือวิมุตติญาณทัศนะงั้นคำว่า เมื่อจิตหลุดพ้นแล้วจึงตั้งมั่นนี่ก็คือวิมุตติญาณทัศนะที่ตั้งมั่น
ถูกต้องใช่
จึงยินดีร่าเริงด้วยดีนี้คือวิมุตติญาณทัศนะด้วยหรือเปล่าครับ
ใช่ใช่
แล้วผู้ที่ไม่หวาดสะดุ้งก็คือวิมุตติญาณทัศนะ
ใช่เพราะมันเป็นธรรมที่ไม่มีความสะดุ้งและไม่มีการมาการไปไม่มีการเกิดมันนิ่งสนิทตั้งมั่นหรือเรียกว่าเป็นความคงที่
ก็คือไม่มีผัสสะใดๆไม่มี สิ่งใดๆที่จะไปทำให้มันหวาดสะดุ้งหวั่นไหวได้
ใช่ ใช่ ถูกต้อง
ครับ
ทำเป็นเครื่องสะดุ้งเนี่ย
ครับขอบพระคุณ
ทำเป็นเครื่องสะดุ้งมีเพราะว่าการเข้าไปยึดในขันธ์ห้า ถ้าหมดการเข้าไปยึดในขันธ์ห้าแล้วทำเครื่องสะดุ้งไม่มี เพราะขันธ์ห้ามีการแปรปรวน ดังนั้นการเข้าไปยึดในสิ่งที่แปรปรวน เมื่อสิ่งนั้นแปรปรวนเนี่ยทำเครื่องสะดุ้งจะปรากฏขึ้น มันจะหวั่นไหว เพราะการแปรปรวนของรูปของเวทนาของสัญญาสังขารของวิญญาณ
ก็คือหวั่นไหวในความเปลี่ยนแปลงของขันธ์ห้านั่นเอง
ถูกต้องใช่
ถ้างั้นเราปฏิบัติเจริญมรรคแปดไปเรื่อยๆเนี่ย สิ่งหนึ่งที่จะวัดความก้าวหน้าได้คือ ความหวาดสะดุ้งของเราลดน้อยลงลดน้อยลงอย่างนี้
ถูกต้อง
ได้หรือเปล่าครับ
ใช่ใช่ทำเครื่องสะดุ้งจะหมดไปเมื่อเป็นอรหันต์หมดเกลี้ยง ที่เหลือยังมีอยู่มากบ้างน้อยบ้าง
ขอโอกาสครับพระอาจารย์
อ่าฮะ
ก็คืออย่างนี้คือเมื่อวิมุตติญาณทัศนะมามองเห็นเข้าใจตรงนี้ปุ๊บ
อือ
วิชาวิมุตติที่นี่คือวิชาวิมุตติปรากฏ ใช่ไหมครับ
ถูกต้องใช่
จบแล้วไม่มีต้องอะไรที่ต้องทำแล้วหลังจากนี้ถ้าเห็นขันธ์ห้าว่าไม่ใช่เรา
ใช่
ใช่ไหมครับ
ใช่ ถูกต้องใช่
สาธุครับ
และการมารู้ตรงนี้เนี่ยนะ
คำว่า
เรียกว่าเป็นการ รู้ชัดปัญญาวิมุตติเจโตวิมุตติ อันเป็นที่ดับไม่เหลือ เข้าใจไหม ที่โยมว่าที่พระเจ้าตรัสการกระทำกิจเนื่องด้วยการฟัง เนื่องด้วยความเป็นผู้สูตรแทงตลอดอย่างดีด้วยทิฏฐิ รู้ชัดปัญญาวิมุตติเจโตวิมุตติอันเป็นที่ดับไม่เหลือ เรามีสุตตะมากมากพอและแทงตลอดอย่างดีด้วยทิฏฐิจนกระทั่งเข้าใจทุกขั้นตอนลำดับของการหลุดพ้นเข้าไปอย่างเนี้ยใช่ไหม ดังนั้นคนที่สร้างเหตุปัจจัยแบบเนี้ย จะไปทางเจริญอย่างเดียวไม่ไปทางเสื่อมถึงความเจริญอย่างเดียวไม่ถึงความเสื่อม
ขอโอกาสครับแล้วคำว่า เมื่อบรรลุแล้วเนี่ย หมดกิจที่ต้องทำแล้ว
อ่าฮะ
ความหมายคือ กิจที่จะเจริญเพื่อให้เป็นอรหันต์เนี่ยไม่ต้องทำแล้ว
ถูกต้อง
แต่ว่ามรรคแปดที่มีอยู่ที่ยังปฏิบัติอยู่ หรือว่า อานาปานสติ ใช้เพื่อเป็นเครื่องอยู่ของพระอรหันต์ เพื่อความอยู่เป็นสุขใน
นะฮะ ใช่
ในโลกนี้
ใช่
ในขณะที่ยังไม่กายยังไม่แตกทำลาย
ใช่
อย่างนี้ถูกต้องใช่ไหมครับ
ใช่กิจที่ทำก็คือเพื่อการอยู่เป็นสุขในทิฏฐธรรมแค่นั้นเอง หรือว่าเพื่อ ความตั้งมั่นแห่งพระสัทธรรมนะเพื่อความเจริญแห่งพระสัทธรรม ก็กระทำไปเช่นการ ถ่ายทอดบอกสอนการเป็นรัตนห้าการประกาศคำของตถาคตแล้วก็ประกาศไป เพื่อให้สัตว์ทั้งหลายได้รู้ทั่วถึงธรรม ที่ ตถาคตได้บัญญัติพระเจ้าจึงว่ากิจที่ควรทำได้ทำสำเร็จแล้ว กิจอื่นที่จะต้องทำเพื่อความเป็นอย่างนี้มิได้มีอีกกิจที่จะต้องทำเพื่อความเป็นอย่างนี้ความเป็นอย่างนี้คือความหลุดพ้นเนี่ยไม่ได้มีละ กิจอื่นก็ทำไปแต่ไม่ใช่กิจเพื่อการหลุดพ้นเพราะว่าหลุดพ้นแล้ว นะเป็นอย่างนี้
ก็คือพระอรหันต์หรือว่าอรหันต์แม้ ในฆราวาสที่เป็นอรหันต์ก็ ยังคงมีมรรคแปดอยู่เพื่อเป็นเครื่องอยู่ในความเป็นสุข